絆色が作る結びで輝いたレジェンダリー。
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมแอดมาร์ทวิจิทีครับอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำคลิป เป็นช่วงใหม่นะครับ ก็คือช่วง VGC X นะครับ ไม่ใช่ X แบบ X แบบนี้นะ เป็น X แบบ EX นะ มันไม่ใช่อะไรแบบว่าที่คิดนะ มันคือexperiment นะครับ ย่อมาจาก experiment ก็คือการทดลองนั่นเอง ซึ่งไอการทดลองนี้นะครับ มีช่องบางช่องเคยทำไปแล้ว แต่ว่าช่องนั้นนะครับ นั่นก็คือการเอาการ์ดไปแช่น้ำครับ ใช่ครับ ช่องผมจะเอาการ์ดไปแช่น้ำซึ่งไอช่องนั้นนะครับ เขาใช้เป็นการ์ดธรรมดาคือ common นะเป็นฟอยล์แล้วก็เป็นการ์ดแบบว่าเป็น SP ใช่ไหม ผมก็จะทำเช่นกันครับ แต่ว่าของผมจะมี option มากกว่านะครับ อย่างแรกเลย ก็จะเป็นการ์ด common ธรรมดา แต่จะเป็นแบบ 49 บาท เซตแรกเลย ซึ่งมันจะบางๆ มันจะบางๆอ่ะครับมันก็จะอ่อนๆอย่างเงี้ยนะเป็นเซตแรกแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นแบบไม่ฟอยล์ธรรมดานี่แหละ พวกนี้มันจะมาจากการ์ดที่ผมไม่ได้ใช้นะ นี่ก็เป็นการ์ดธรรมดา ซึ่งจะแข็งแข็งขึ้นมานิดนึงนะแข็งขึ้นมานิดนึง แล้วก็จะเป็นฟอยล์ครับ เป็นฟอยล์แบบว่าแบบเนี้ย แล้วก็จะเป็น SP ครับ SP แบบนี้ผมไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้เล่น Neo นะ เปิด 2-3 บล็อกก็ได้อันนี้มาเต็มไปหมดเลย อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าตัดตัวนี้ออกก็คือเต็ม option เขาแล้วใช่ไหม แต่อันนี้คือผมเติมขึ้นมา แล้วมีอีก 4 แบบครับ แบบแรกก็คือการ์ดอะคริลิก ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะถึกที่สุดในนี้แล้วล่ะ เสียงก็แบบนี้เลยนะ อะคริลิกแบบนี้เลยนะ คือแบบเนี้ยมันเอาไว้เก็บใช่ไหม แต่ว่าถามว่าบางคนถามว่า เอ้ย เน็กเทแบบเนี้ยทำไมต้องทิ้งอะไรเงี้ย ผมมีเน็กเทอยู่2แบบ2อันนะครับ ที่เป็นอะคริลิกแบบเนี้ย แข็งๆ หนาๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมให้มันโฟกัส เนี่ยนะฮะ มีเต็มไปหมดเลย 3 ใบเนี้ยคือเซอร์ไพรส์ครับ ก็คือ อันนี้เป็นการ์ดญี่ปุ่นครับ อันนี้เป็นมุราคุโมะ น่าจะใช่นะฮะ จาก FC02 อันนี้เป็นการ์ดญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะแข็งกว่าการ์ดไทยแน่นอน เป็นธรรมดา แล้วก็จะเป็น G-Unit ญี่ปุ่นครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า มันจะฟอยล์เหมือนกัน แต่ด้านหลัง G-Unit ญี่ปุ่นมันจะเงาๆใช่ไหม จากคนที่รู้อยู่แล้ว นะว่า G-Unit ของญี่ปุ่นมันจะข้างหลังมันจะเหมือนเงาๆอ่ะ นะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นสักครู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้ครับ ซึ่งเป็น ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ แต่ไม่ฟอยล์ครับ คือเป็นแบบไม่ฟอยล์แหละ ผมมีเยอะพวกการ์ดพวกเนี้ย ผมก็จะหยิบมาทำการทดลองเนาะ อันนี้จะเป็นแบบว่าไม่ฟอยล์นะ แบบนี้ต่างกันนะ แล้วก็จะเป็นอันนี้เซอร์ไพรส์หน่อยครับ เป็นการ์ด ภาษาอังกฤษ นะ อันนี้ผมได้มาฟรีตอนหลายปีแล้วล่ะ ก็จะมีมา experiment อยู่ 9 แบบ ซึ่งมันก็จะมีหัวข้ออีกว่าแบบว่ามาจากบริษัทนี้ทำบริษัทนู้นทำนะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำได้ก็คือ ช่วง LD03 ของไทยออกเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงที่ KK เปลี่ยนบริษัท นะ มันก็จะมี การ์ดบางแบบก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนการแปล อะไรอย่างงี้ ก็จะเป็นช่วงที่ CD ออกพอดีอะนะ เรามาเริ่ม experiment กันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมมีน้ำ อยู่แก้วหนึ่ง ผมมีน้ำอยู่แก้วหนึ่ง ผมจะเอาไปแช่ แล้วก็ทิ้งไว้ ทิ้งไว้10นาที นะครับ จุ่มเลยนะ จุ่มพร้อมกันเลยนะครับ ไปที่1จุ่มพร้อมกันไปเลย ไปแล้ว แล้วปิดฝา ปิดฝา หยดไม่เป็นไรครับ หยดไม่เป็นไร มันไม่ใช่หมึก เพแมทไม่เลอะอยู่แล้ว เรียบร้อยครับ เราทิ้งไว้10นาทีครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน วางไว้ 10นาที ครับ ไปเลย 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 ไปไปไป
2,000 years later.
ตอนนี้ครับก็เวลาก็ได้ผ่านไปแล้วจำนวน10นาทีนะครับ ก็นี่ก็คือผลลัพธ์ของเรา โอเคครับ ลองเปิดเลยเนาะ ตอนนี้ถ้าดูจากตรงนี้มันจะมีการ์ดที่งออยู่ อุ้ย โอเคฮะ อันนี้ก็จะเป็น การ์ดฝรั่งอังกฤษ ก็สภาพก็ เยินอะ ฉีกได้เลยอะ อันนี้ นี่ อันนี้ พระเอก ปลีแล้วอะ งอหนักเลย ต่อไป อะคริลิก เซฟครับ กันน้ำยอดมาก ต่อไป เป็นไทยครับ ก็อย่างที่เราเคยเจอกันทุกครั้งอะนะฮะ เวลามีการ์ดหลงใน มันก็จะแบบ ขรุขระขรุขระนะครับ อันนี้มันยังเรียบอะ นี่เป็น SP สภาพคล้ายๆกับญี่ปุ่นนะแต่มันไม่ได้ปริ นะ ต่อไปเป็น อันนี้เป็นญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่เป็นญี่ปุ่นแบบ G-Unit อะ มันถึกกว่า อันนี้เป็นการ์ดธรรมดา ทำไมมันถึกกว่าเนี่ยล่ะ การ์ดธรรมดาถึกกว่าตัวนี้อีกอะ มันยังปกติอะ มันดูปกติตรงนี้มันยังเรียบอยู่อะนะ เดี๋ยวแห้งมันก็คงแบบงอนิดนึง อันนี้เป็น49อะ 49มันหนากว่าเดิม เหมือนมันอมน้ำอะนะ แต่มันก็ยังบางอยู่อะ ฉีกได้อะ อันนี้คือฉีกได้อะ อันนี้เป็นญี่ปุ่นไม่ฟอยครับ สภาพ ยังเป็นสภาพดีอยู่นะ สภาพยังดีอยู่ สภาพดีมาก อ่ะ ทีนี้แหละ ถึงขั้นตอนค่าอย่าง ที่แท้ อย่างแท้จริง อ่ะ ปิด นี่เรียบร้อย เดี๋ยวหก อ่ะ เราจะมา ชำแหละกัน อันนี้ไอเนี้ยสภาพแย่มาก เราชำแหละเลยแล้วกัน มันเป็นกระดาษ2แผ่น มันเป็นกระดาษเนี่ย อันนี้แผ่นหนึ่งมันจะเป็นข้างหน้าใช่ไหม อีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นด้านหลัง อันนี้เก็บไว้ใช้ได้ เก็บไว้แบบเล่นอะไรเงี้ย ไม่ใช่เล่นแบบว่าเอาไปวางบนบอร์ดเล่นกันเลย มันก็เล่นไม่ได้เนาะ อันนี้เป็นฝรั่งของอังกฤษ ปีได้เหมือนกัน สภาพก็เหมือนกันอ่ะ อันนี้เหมือนอันนี้เลยนะฮะ เนี่ยของอะคริลิกเนี่ย อะคริลิกเนี่ยเทพมาก ไม่เป็นไรเลย อันนี้ของไทย ปลีดนิดนึง เป็นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหนานะ ตรงนี้หนาค่อนข้างหนาเลย นี่ไทย SP ไทย อันนี้เป็น อ๋อ เหมือนมันเป็น แผ่นฟอยล์อะนะครับ อันนี้มันเป็นฟอยล์ที่เหมือนสกรีนทับเข้าไปอะ ไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะ อันนี้เป็น49ฉีกได้ ใช่ ฉีกง่ายมากอะ เนี่ย ฉีกง่ายมากอะ เนี่ย ฉีกอย่างง่ายอะ อันนี้เราคุยไปแล้ว เนี่ย อันนี้มันสภาพมันแทบ สภาพดีมากอะ แบบไม่ฟอยอะ สภาพดีมากอะ หรือเป็นเพราะมันเป็นบริษัทเก่าก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นของภาค3อะนะครับ เป็นบริษัทก่อนที่จะใช้ ก่อนที่จะ มาผลิต LD 003อะนะ สุดยอด สุดยอดมาก แต่ฉีกก็ฉีกได้อะนะครับ อันนี้ก็ฉีกได้เหมือนกัน แต่ว่า ยังแข็งแรงกว่า ตรงเนี้ยนี่ก็ปลีแล้วเหมือนกัน เปิดเลยแล้วกันนะ เนี่ยมันจะเหมือนในนี้เลย ด้านหนึ่งจะเป็นตัวการ์ดเนี่ย อีกด้านหนึ่งจะเป็น ด้านหลังการ์ด เนี่ย ญี่ปุ่นก็คงใช้วิธีนี้แหละนะ แต่ไทยก็น่าจะไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ย อันนี้ผมมันน่าสนใจมากอะ SP ไทยอะ SP ไทยน่าสนใจมากอะ ฟอยล์เนี่ย ฟอยล์มันอึดอะ ทำไมฟอยล์อึดก็ไม่รู้อะ แต่ตรงนี้แห้งไปแล้วอะตรงนี้แห้งแล้วมันไม่เป็น ไม่มีอะไรด้วย มันเรียบเหมือนเดิมเลยอะตรงเนี้ย แปลกอะ ลองปลีมันออกมาเลยนะ เนี่ยมันจะปลีอยู่แล้วเนี่ย นี่ เหมือน SP เลยอะ มันเหมือนเป็นฟอยล์ที่ทับเข้าไปเหมือนกันอะ เนี่ย มันเหมือนเป็นฟอยล์เงาๆอะขาวๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็สกรีนทับเข้าไปอะ เท่ว่ะ เท่เท่เท่ ชอบชอบ ก็เดี๋ยวเราจะลองเอาพวกนี้ไปตากแดด 10 นาทีอีกรอบ เราไปดูกันเลยนะครับ
2,000 years later.
โอเค ตามนี้ คลิปนี้ต้องอัพแล้วล่ะ ก็แห้งเต็มที่แล้ว ก็สภาพก็เหมือนเดิมอะ มันไม่ต่างอะไรอะครับ เนี่ยอะคริลิกก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยอะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยอะนะ เนี่ยก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง นี่ก็แข็งไปแล้วนะไม่ได้เห็นชัดอะไรไม่ได้เห็นอะไรชัดขึ้นหรือยังไง ตรงนี้ก็มันก็ไม่ได้โปร่งใสอ่ะ นี่คือเราก็ไม่ได้เห็นนิ้ว อันนี้คืองอไปเลยอ่ะอันนี้คืองอไปเลย ถ้าแช่สักชั่วโมงหนึ่งอาจจะเห็นผล ง่ายขึ้น โอเค ก็หมดคลิปเท่านี้นะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เอาจริงๆไหม คือคลิปเนี้ยผมคิดว่าแบบ มันคือถ้าเกิดมันไม่ออนเนี่ย คือจะเสียดายการ์ดมากเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่การ์ดที่ผมใช้เล่นนะ คือกดตรงนี้เพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ตรงนี้คือคลิปใหม่ ถ้าออกมาแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลิปใหม่ นะครับ